มังกรเหล็กอะโวยไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกเพชรยินดีแอป prydetv นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นฝ่ายแดงครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับปะทะกับไก่ป่าวอสังประภัยครับเปิดกันมาในยกที่สามเลยครับคู่นี้ อาจถึงนับถึงน็อกได้ครับคู่นี้ ตอนนี้ไก่ป่าต่ออยู่สามช่วงตัวกันเลยทีเดียวครับ โอ้ยทีเด็ดก็คือโอ้ยทีเด็ดมังกรเหล็กนี่เข่าอยู่แล้วครับ แหมส่วนไก่ป่านี่มวยบูบ้าพลังอยู่แล้วตัวนี้ น่าจะสนุกดูเดือดอยู่ครับคู่นี้ เสียไป ยังไม่โดนครับ อืมต่อยมาตรง โอ้มังกรเหล็กยังแทงไม่ได้ครับ โอ้ยโดนศอกเหมือนกันครับมังกรเหล็ก เข่าหมัดแลกกันไปครับ แทงซ้าย โอ้ยแลกกันแล้วตอนนี้ โอ้ดูรูปร่างช่วงชกนี่เจ้ามังกรเหล็กนี่ สูงใหญ่จริงๆครับ โอ้โดนนัวเป็นชุดเหมือนกันครับ เสียบเข่าซ้ายไป โอ้ยังนิ่งอยู่เลยครับไก่ป่า สามเหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีครับ โอ้ยเทล้มลงไปเลยครับ โอ้โหดูครับ พยายาม ทอนคืนเหมือนกันครับมังกรเหล็ก หมดยกที่สามครับ เรามาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ โอ้ตอนนี้นี่ มังกรเหล็กนี่เป็นรองอยู่เยอะเลยครับ ดูนะว่ายกนี้มังกรเหล็กจะแก้เกมยังไงครับ โอ้ยยอมไก่ป่าเลยครับโดนอาวุธอะไรก็นิ่งจัดเลยโอ้โหเป็น โอ้ยเป็นมังกรเหล็กอะโอ้ยไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับ โอ้ยไหวไม่ไหวครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนอนดีกว่าครับ โอ้โห แม่กลับกลายเป็นไก่ป่าครับหนักแรงกว่าเยอะเลยครับ โอ้โห แหมเพิ่งจะ เปิดมาในต้นยกสี่เองครับ ดูว่าโอ้ไม่ไหวเลยครับ สรุปเลยครับเป็นไก่ป่าครับเอาชนะน็อกเจ้ามังกรเหล็กไปได้ครับในยกที่สี่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ